Da können wir mal 8 Tage wegfahren an der.
ไข่ไก่นะคะ มีไก่สีเขียวด้วยนะไข่สีเขียวนะคะนี่ค่ะ ดูนะคะ อาเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้นะคะนะคะ ไข่สีเขียวนะคะ สวัสดีค่ะคณะฮักดูไก่เยอรมันนะคะไก่เยอรมัน Ist noch nur hier?
Hä?
Hier so. Wie viele sind das?
12.
12? Ah. Da hinten ist die Kirche, gell?
Hä?
Da, die weiße
Ja, Mirabelle.
Blüte. Ah, okay.
Mirabelle fangen an zu blühen jetzt.
Oh. Das hier ist นี่ต้นอะไรนะ ต้นผลไม้นะคะเยอะแยะเลยนะคะผลไม้นะคะแต่ยังไม่ออกนะ ออกดอก นี่นะคะไก่บ้านอ้านะคะ นี่ไก่นะคะไก่เยอรมัน ไป so jetzt geh rein jetzt komm geh rein ซัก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  เข้าไปแล้วนะคะเข้าไปแล้วนะคะเนี่ยนั่นไปแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วนะคะไปแล้วนะ ไก่เยอรมันนะตรงโน้นก็เป็ดนะคะตรงโน้นก็เป็ดข้างบ้านนะคะเป็ด อ้าวไปแล้ว Hier noch ein oder zwei? Ja. <laughs> ตรงโน้นก็เป็ดนะคะเป็ดนะคะ เป็ดเป็ดเป็ด คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ